ใครไม่เคยลบลืมคุณจากใจเขาได้เลย ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ 8เหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน Justice พลังงานของคนราศีตุล ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ ราศีตุล เป็นคนดุเด็ดขาดชัดเจนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง อาจจะดูหยิ่งด้วยนะคะ บุคลิกดูดีมากๆ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ รักใครรักจริง เป็นคนสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนะคะ จะอยู่แต่กับครอบครัว อยู่แต่กับคนรัก สำหรับคนอื่นก็จะกลายเป็นคนนอกนะคะ ที่ไม่ค่อยเอาใคร ไม่ค่อยสนิทสนมกับใคร คนที่ไม่ค่อยรู้จักเวลาที่มองเข้ามาก็จะ แวบแรกก็คือคุณเป็นคนที่ดูดีมากๆนะคะ แวบที่2ก็คือเป็นคนที่หยิ่งมากๆนั่นเองนะคะ เข้าถึงยากเหลือเกินนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ไม่เคยลบไม่เคยลืมคุณจากใจเขาได้ เขาคือใครนะคะ ใครไม่เคยลบไม่เคยลืมคุณนะคะ6ถ้วยนะคะ คนเก่านะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Empress พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนคนนี้ก็เป็นคนหน้าตาดี จิตใจดี รักใครรักจริง ขี้อ้อน อ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนไหว เซนซิทีฟ ขี้น้อยใจนะคะ เวลามีปัญหา ชอบที่จะนิ่งจะเงียบ ไม่ชอบการทะเลาะนะคะ แล้วก็ ชอบให้ อ้อน ชอบให้อยู่ด้วยกัน ชอบได้รับการใส่ใจ ชอบได้รับการสนใจนะคะ จริงๆคนคนนี้ก็เป็นคนที่นิสัยดีคนหนึ่ง แต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกัน หรือว่าจะมีความห่างไกลก็ได้ รักต่างวัยก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไปต่อไม่ได้ มีพลังงานของการเงียบหายนิ่งหายแบบไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็พลังงานของรักต่างวัยด้วย หรือว่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ ตอนแรกก็ยังคงรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้นะคะ แต่พอนานๆไป ระยะทางที่ห่างไกลก็ทำให้ความสัมพันธ์นั้นห่างหายห่างเหินจากกันไปด้วยนะคะ หากว่าก่อนหน้านี้คุณเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกลแล้วก็แพ้ทางให้กับระยะทางที่ห่างไกลกัน เขานั่นเองนะคะที่ไม่เคยลบไม่เคยลืมคุณนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขามีอะไรที่อยากพูดอยากคุยหรือว่าอยากบอกกับคุณไหมนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้น่าจะมีรักใหม่ไปแล้ว ความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มีปัญหานะคะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ด้วย แต่มีเกณฑ์ว่าคนเก่าคนเคยคบเคยคุย รักทางไกลก่อนหน้านี้ คนคนนั้นมีความคิดถึงคุณแล้วก็ไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ หากว่าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม หากว่าคนคนนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากบอกอะไรกับคุณหรือเปล่า The Hermit นะคะ ความนิ่งเงียบ ความเงียบงัน อยู่กับตัวเองนะคะ ยังไม่มีใครหรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณน่าจะเป็นโสดอยู่นะคะ แปดไม้ระยะทางที่ห่างไกลกัน หรืออาจจะเป็นความรู้สึกของเขา ที่ยังคงคิดถึงคุณอยู่ อยากมาหา อยากพบเจอ อยากทักทายมาบ้างนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจ สำนึกผิด รู้สึกผิด เสียดายในเรื่องราวในอดีต เรื่องราวในอดีตยังคงฝังใจ ยังคงจดจำไม่เคยลืมเลยนะคะ เป็นทั้งความสุข ความทรงจำสีจาง แล้วก็เป็นความทุกข์ใจที่ยังอยู่ในหัวใจของเขา ลืมไม่ได้นะคะ อยู่ไปวันๆแบบไม่ได้มีเป้าหมายอะไรนะคะ ผ่านพ้นไปวันๆโดยที่ชีวิตไม่ค่อยมีสีสันสักเท่าไหร่นะคะ อยู่ไปวันๆจริงๆนะคะ ในชีวิตของเขาในตอนนี้ นิ่งเงียบเงียบงัน ตั้งแต่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับคุณก็เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะ แล้วนี่ก็เป็นข้อความบางข้อความที่เขาอยากสื่อถึงคุณหรือว่าอยากบอกกับคุณนะคะ ไม่เคยลืมคุณเลย อยากทักทายมาบ้าง อยากพูดอยากคุยนะคะ อยากบอกกับคุณว่าเขารู้สึกผิดเขาเสียดาย เขาเสียใจในเรื่องราวที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมคุณเลย แล้วก็คุณคือคนที่ยังอยู่ในความทรงจำในความรู้สึกของเขา แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็ตาม ทุกๆวันของเขาในตอนนี้นะคะ ก็คือผ่านพ้นไปเป็นวันเป็นวัน ไม่มีอะไรที่เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ